สวัสดีครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราจะไปติดตามข่าวสารการสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนในวันที่ 26 มิถุนายน 2025 โดยล่าสุดเราพบว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความสูญเสียและความยากลำบากในแนวหน้าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดโดยมีรายงานว่ารัสเซียได้ลุกคืบและยึดพื้นที่เพิ่มเติมทางภาคตะวันออกของยูเครนใกล้กับหมู่บ้านเฮอร์กาและพื้นที่ที่เชื่อมต่อระหว่างแคว้นลูฮานและโดเนตซึ่งอาจเป็นความพยายามเชิงสัญลักษณ์ในการประกาศการยึดครองพื้นที่ของลูฮานได้อย่างสมบูรณ์จากทางฝั่งของรัสเซียครับ คุณผู้ชมครับจากรายงานของบล็อกเกอร์ชาวยูเครนตอนนี้รัสเซียกำลังเข้าใกล้เป้าหมายในการยึดครองแคว้นลูฮานอย่างสมบูรณ์โดยสามารถรุกคืบจากทางตอนใต้ของแคว้นคาคีฟและได้พื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและหากว่ารัสเซียสามารถรุกได้พื้นที่ตามแนวเส้นสีแดงบนแผนที่ที่วาดไว้นี้ก็จะถือว่าเป็นการยึดครองแคว้นลูฮานได้ทั้งหมดตามที่กองทัพรัสเซียได้ตั้งเป้าหมายไว้ ขณะที่ทางตอนใต้ของแนวรบรัสเซียตั้งเป้าจะบุกต่อจากเมืองโตเลสไปยังเมืองคอนเตียนตินีฟกาโดยคาดว่าการรุกคืบอาจใช้เวลาจนถึงช่วงปลายปีนี้เนื่องจากภูมิประเทศมีอุปสรรคสำคัญทั้งเนินเขาทะเลสาบและแนวป่าทึบที่ยากต่อการเคลื่อนพล อย่างไรก็ตามทางฝั่งตอนใต้ของแนวรบซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งไม่มีสิ่งกีดขวางมากนักอาจทำให้การรุกของกองทัพรัสเซียในจุดนั้นเป็นไปได้เร็วกว่าครับซึ่งนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของรัสเซียนะครับถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะสามารถรุกคืบได้ในบางพื้นที่แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาลเช่นกัน ส่วนในอีกด้านหนึ่งของแนวรบสถานการณ์ในภูมิภาคซูมีกลับมีสัญญาณเชิงบวกมากขึ้นโดยยูเครนสามารถเริ่มการโต้กลับและยึดคืนพื้นที่บางส่วนกลับมาได้สำเร็จหลังจากการบุกของรัสเซียหยุดชะงักงันไปนานกว่า1สัปดาห์ก็คือสามารถโต้ได้ดีนะครับคุณผู้ชมในบริเวณนี้ยูเครนนั้นสามารถยึดคืนหมู่บ้านอันดีฟกาได้นอกจากนี้ยังสามารถทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียได้ไม่น้อยครับ ข่าวต่อมานะครับยูเครนได้เริ่มใช้เครื่องบินรบแบบ F-16 ออกปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศโดยกองทัพอากาศยูเครนเผยแพร่คลิปแสดงเห็นถึงความสามารถของ F-16 ในการสกัดกั้นโดรนแบบซาเฮดของอิหร่านที่รัสเซียนำมาใช้โจมตีประเทศยูเครนเช่นเดียวกับกรณีที่อิหร่านได้โจมตีอิสราเอลทำให้สงครามโดรนกลายเป็นภาพที่คุ้นตาในสนามรบยุคปัจจุบันครับจากภาพจะเห็นได้ว่า F-16 ของยูเครนนั้นสามารถโจมตีโดรนแบบซาเฮดของรัสเซียได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว อันนี้แอดมินก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า F-16 ของยูเครนเขาได้ใช้จรวดแบบ APKWS 2 ขนาด 70 มิลลิเมตรที่นำวิถีด้วยเลเซอร์เอามาจัดการโดรนของรัสเซียหรือไม่ เพราะว่าจรวดชนิดนี้มันมีราคาถูกกว่าพวก AM9X มาก โดยจรวดแบบ APK2 จะมีราคาอยู่ที่ประมาณนัดละ 40,000 ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับ AM9 จะมีราคานัดละ 750,000 ดอลลาร์ ทำให้การต่อต้านโดรนของยูเครนจะถูกลงมาก และสามารถบรรทุกลูกจรวดได้มากกว่า ก็คือ F-16 เนี่ยสามารถติดตั้งฝักจรวดที่บรรจุจรวดจำนวน 7 นัดต่อ 1 กระเป๋อรวม 2 ข้างก็จะเป็น 14 นัดนะครับทำให้รอบการบินของ F-16 เนี่ยจะสามารถโจมตีโดรนแบบซาเฮดได้จำนวนมากเลยทีเดียว และจะมีราคาที่ถูกลง ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่คุ้มมากสำหรับยูเครนครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของนักรบยูเครนกันบ้าง โดยกองทัพยูเครนได้เผยภาพการปฏิบัติการล่าสุดที่แสดงเห็นถึงอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย ซึ่งนี่คือช่วงเวลาที่หน่วยโดรนของยูเครนเข้าทำลายเรดาร์ของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบบัค M3 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยอากาศที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียสำหรับบัค M3 นะครับ มันเป็นระบบป้องกันภัยอากาศพิสัยกลางที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง สามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งเครื่องบินรบ โดรน หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถี ส่วนระยะการป้องกันของบัค M3 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับ และเมื่อเรดาร์หลักของพวกมันถูกทำลาย ระบบบัค M3 ที่เหลือของรัสเซียในบริเวณนั้น ก็จะต้องทำงานแบบ standalone ซึ่งจะทำให้การสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศทำได้ยากมากขึ้น ซึ่งถึงแม้คลิปนี้จะมีความยาวเพียงแค่ 17 วินาทีเท่านั้น อาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ในแง่ของยุทธศาสตร์ มันคือการเปิดช่องโหว่ในแนวป้องกันของรัสเซียนะครับและแม้จะไม่มีการเปิดเผยพิกัดที่แน่ชัดของเหตุการณ์นี้ แต่กระทรวงกลาโหมของยูเครนระบุว่าเป็นผลงานของกองพันอากาศยานไร้คนขับที่ 14 ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยโดรนชั้นแนวหน้าของยูเครนที่มีบทบาทสำคัญในการเจาะแนวป้องกันของศัตรู ต่อมาเราไปดูปัญหาของรัสเซียกันบ้างนะครับ แม้ว่ารัสเซียจะสามารถรุกคืบได้ในบางแนวรบ แต่ในแง่ของสภาพทหารที่แนวหน้า รายงานล่าสุดเผยว่าทหารรัสเซียต้องเผชิญกับการขาดแคลนเสบียงอย่างรุนแรง ถึงขั้นต้องดื่มน้ำจากหลุมต้นไม้ และไม่มีระบบส่งเสบียงที่ปลอดภัย ทั้งนี้มีรายงานว่ารัสเซียได้ใช้จักรยานวิบากบางส่วนในการขนส่งเสบียง แต่ก็มักถูกซุ่มโจมตีด้วยโดรนของยูเครนต่อมาทหารอีกนายหนึ่งของรัสเซียได้กล่าวว่าเพื่อนร่วมรบของพวกเขาไม่ได้รับการเคลื่อนย้ายหลังได้รับบาดเจ็บจนร่างกายเริ่มเปื่อยเน่า ส่วนทหารบางส่วนของรัสเซียต้องใช้ชีวิตในนรกบนดิน โดยเฉพาะการต้องหลบการโจมตีอย่างแม่นยำของโดรนแบบ FPV ที่บินโดยนักรบหญิงยูเครน ซึ่งพวกเขายอมรับว่าไร้ความปราณีอย่างที่สุด ส่วนข่าวต่อมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับยูเครนนะครับ เพราะว่าทางอังกฤษนั้นจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบราเวนเพิ่มเติมให้กับยูเครนจำนวน 5 ระบบ ซึ่งก่อนหน้านี้อังกฤษก็เคยส่งให้ยูเครนไปก่อนแล้วจำนวน 8 ระบบ และมันก็จะทำให้ยูเครนเนี่ยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบราเวนทั้งสิ้นจำนวน 13 ระบบครับ จะว่าไปแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าว มันก็เหมือนระบบดัดแปลงนะครับ เพราะว่าอังกฤษเขาใช้ระยะในการพัฒนาเพียงแค่ 3 เดือน ด้วยการนำเอาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นเก่าที่ปลดประจำการแล้ว มาติดตั้งไว้บนรถบรรทุกแบบ 6x6 ทำให้มีความคล่องตัวเป็นอย่างมาก ส่วนรางติดตั้งขีปนาวุธเนี่ยถอดมาจากเครื่องบินรบรุ่นเก่าเลยนับว่าเป็นการดัดแปลงที่ยอดเยี่ยม ใช้ระยะเวลาที่ไม่นาน และสามารถใช้งานได้จริง ทั้งนี้ระยะการโจมตีของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบราเวนก็อยู่ที่ราวๆ 10 กิโลเมตร เพราะว่ายิงจากภาคพื้นดินนั่นเอง แต่ถ้าจรวดชนิดนี้ยิงจากอากาศสู่อากาศแบบแต่ก่อน ก็จะยิงได้ที่ระยะ 25 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเป้าหมายในการโจมตีของยูเครน ก็จะเป็นพวกโดรน แล้วก็ขีปนาวุธร่อนอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนพวกเครื่องบินรบหรือว่าพวกเฮลิคอปเตอร์เนี่ยยังไม่เคยทำการยิง ข้อดีของระบบอาวุธชนิดนี้ก็คือ สามารถควบคุมการยิงได้จากภายในตัวรถ หรือว่าสามารถต่อพ่วงห่างออกไปได้ราวๆ 50 เมตร ส่วนหน้าจอการแสดงผลสามารถแยกการแสดงผลไปที่รถควบคุมการยิงได้ ซึ่งก็เป็นพวกรถพลเรือนขนาดเล็กแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ โดยรวมถือว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ราคาถูก และสามารถใช้งานได้จริงครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำงานต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ